TAKAです。今日はね、じゅういちねんぐらいにกลับมาในรอบสิบเอ็ดปีเลย久しぶりに日本に帰ってきましたんだよ。คงกลิ่นไอเดิมๆตอนเด็กที่เราเคยอาศัยที่ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงการฝึกออกเสียงคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นกันนะครับ TAKAです。今日はね、僕が住んでいる村をちょっと紹介してみたいなと思います。実はね、僕じゅういちねんぐらいに久しぶりに日本に帰ってきましたんだよ。で、いろいろが変わるじゃん。なんか、ちょっと村を散歩してみたいなと思います。で、僕が住んでいるところは、長野県の豊丘村に住んでいます。豊丘村ね。ちょっと山の上ですけど、このうちは力のうちです。行ってみたいなと思います。ก็วันนี้นะครับ ผมอยากจะพาทัวร์หมู่บ้านนะครับ ที่ผมอาศัยอยู่ตั้งแต่เด็กนะครับ ก็คือก่อนเลยเลย ผมเนี่ยกลับญี่ปุ่นมาในรอบสิบเอ็ดปี สิบเอ็ดปีเลยนะครับ ก็คือ อ่า เรียนจบแล้วก็อยากจะมาทำงานหาประสบการณ์ที่ญี่ปุ่นก็เลยได้มีโอกาสกลับมานั่นเองครับ ส่วนบ้านที่ผมอาศัยอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นบ้านของพ่อนั่นเองครับ อยู่จังหวัดนางาโนะครับ นางาโนะ หมู่บ้านที่ผมอาศัยอยู่ชื่อหมู่บ้านว่าโทโยกามุระครับ โทโยกามุระนะครับ ก็คือวันนี้อยากจะพาทัวร์หมู่บ้าน ดูซิว่า สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เราไม่ได้กลับมาเลยเนี่ยมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศ ก็อาจจะอยู่บนเขาหน่อยนะครับ เพราะว่าหมู่บ้านผมอยู่บนเขานั่นเองนะครับ ว่ามันจะมีบรรยากาศเป็นยังไง มาย้อนความหลังกันบ้างว่า อ่า มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปกันเลยครับจ้าอีโกกะ
ก็เดี๋ยวพาชมตั้งแต่ด้านล่างของหมู่บ้านแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นท้ายหมู่บ้านนะครับ จะเห็นได้ว่ามีธรรมชาติเยอะแยะเลยใช่ไหมครับก็หมู่บ้านของผมชื่อหมู่บ้านว่าโทโยกามุระนะครับโทโยกามุระตั้งอยู่บนภูเขาเลยครับและเรียกว่าอยู่บนดอยอยู่บนเขาเลยก็ว่าได้นะครับ ก็บรรยากาศตอนนี้นะครับ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาครับ บรรยากาศกำลังดีเลยนะครับ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับ นี่จือจิโด นี่จือจิโด อันนี้ก็กลับญี่ปุ่นมาในรอบ สิบเอ็ด ปีนะครับ ก็มีความแบบเอออยากจะพาทัวร์หมู่บ้านที่ผมเคยอาศัยอยู่นะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ ก็เส้นนี้นะครับ ผมใช้อ่า เรียกว่าขึ้นไปรอรถเมล์ทุกเช้าครับ เพื่อจะไปโรงเรียนนะครับ ก็บางวันก็วิ่งแก็บกับเพื่อนๆเนาะนะครับเนี่ยเส้นนี้ ก็กว่าจะขึ้นไปข้างบนก็หอบด้วยกันพอสมควรครับ ตอนเด็กๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านข้างๆครับ ตรงนี้จะเห็นได้ว่ามีสวนแอปเปิลนะครับ ลิงโงะนะครับ จังหวัดนางาโนะจะดังลิงโงะมากนะครับ เนื้อข้างในจะหวานเหมือนน้ำผึ้งมากครับ อร่อยมากครับ เรามาชมวิวหมู่บ้านกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ จะเห็นได้ว่า บนอยู่บนเขาเลยใช่ไหมครับ เหมือนให้โอกาสเหมือนเราไปเที่ยวเชียงใหม่ใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตรงรอรถเมล์ทุกเช้าที่ผมเดินทางไปโรงเรียนนั่นเองครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีป้ายรถเมล์นะครับ ความจริงมันจะอยู่ทางขวามือแต่นี้อาจจะเปลี่ยนมาแล้วมาไว้ตรงนี้นั่นเองครับ บัสเต้นั่นเองครับ ป้ายรถเมล์นะครับ ก็จะมีเวลาบอกว่ารถเมล์มาเวลาไหนเวลาไหน แต่รถเมล์ญี่ปุ่นตรงเวลามากเลยนะครับ ตอนเด็กก็เกือบตื่นสายเกือบตกรถนั่นเองครับ เรามาดูวิวข้างบนสุดของหมู่บ้านกันนะครับ ในเราก็จะเห็น ทั้งหมดของหมู่บ้านเลยเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแค่ฝั่งเดียวนะครับ อาจจะมีฝั่งหนึ่งเนาะ การแต่งบ้านของญี่ปุ่นก็จะเป็นสไตล์แบบโมเดิร์นนะครับ และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเรียกว่าอะไรดีอะเหมือนเป็นบ้านผู้ใหญ่บ้านหรือเป็นศาลากลางบ้านนะครับ พอมีอะไรเราก็จะมาประชุมกันตรงนี้นะครับ นะแต่ว่าเขาเขาไม่ได้มีแบบผู้ใหญ่บ้านประจำนะครับ คือเขาจะมารวมตัวกัน แล้วก็ประกาศว่าอ่าวันนี้มีอะไรประชุมประชุมบ้าง เขาก็จะมารวมตัวกันตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะพา ชมสวนของหมู่บ้านนั่นเองครับ ก็อยู่บนสุดเลยของหมู่บ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่บอกนะครับว่าเส้นทางไหนสามารถ ไปได้นะครับ รถก็จะอ้อมอีกฝั่งหนึ่งส่วนเราจะเดินไปตรงนี้นะครับ คนที่คนชอบจ็อกกิ้งชอบออกกำลังกายก็สามารถมาออกกำลังกายได้นะครับ ก็จะเดินขึ้นไปบนสวนโคเองแปลว่าสวนสาธารณะนั่นเองนะครับ ก็จะให้กลิ่นแบบมีความชื้นๆนิดนึงนะครับ นี่ก็หวนคิดถึงตอนเด็กๆนะครับวิ่งไล่จับแมลงกับเพื่อนๆนะครับ ก็จะใช้เส้นทางนี้ขึ้นไปบนสวนสาธารณะนั่นเองครับ อันนี้เราก็ ถึงสวนสาธารณะแล้วนะครับ ก็จะเป็นลานกว้างๆไว้ให้คนในหมู่บ้านมาจัดกิจกรรมนะครับ เล่นกีฬาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีการจัดตรงนี้หรือว่า ประเพณีนะครับ หมู่บ้านก็จะมาจัดกันตรงนี้นะครับ สนุกสนานมากนะครับ ตอนเด็กๆนะครับ นี่ก็ชิงช้าตั้งแต่ตอน สิบเอ็ด ปีที่แล้วเลยนะครับ จำได้แม่นนะครับ สภาพยังดีเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่ก็เป็นที่ดื่มน้ำนะครับ คือน้ำของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำก๊อกหรือว่าน้ำ ตามบ้านเรานะครับ ตรงซิงค์ล้างหน้านะครับ สามารถดื่มได้เลยนะครับ สะอาดสามารถดื่มได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นทางลงอีกฝั่งนะครับสำหรับคนที่ ใช้รถยนต์มานะครับ ก็จะสามารถจอดรถยนต์ตรง ลานจอดรถตรงนี้ได้นะครับ ก็ไปทำกิจกรรมของครอบครัวหรือของหมู่บ้าน แล้วก็จะตรงนี้ก็คือถ้ามีกิจกรรมเมื่อไหร่แล้วก็โอ้โหรถเต็มยาวมากนะครับ นี่เราจะเห็นได้ว่านะครับโอ้โหมีแต่ธรรมชาติใช่ไหมเพราะว่าญี่ปุ่นนะครับก็คือเขาจะพัฒนาไปพร้อมๆกับรักษาธรรมชาตินั่นเองครับ ก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยเนาะนะครับ เราเดินมาแล้วก็เจอคุรินะครับหล่นตามทางนะครับก็หล่นจากต้นเลยนะครับคุริแปลว่ากุหลาบนั่นเองครับเราสามารถเก็บเอาไปได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นบุรุษไปรษณีย์ประจำหมู่บ้านครับเขาก็จะมาส่งประมาณช่วง สิบเอ็ดโมงนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูทางฝั่งขวามือดูนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับ พอดีเลยนะครับเราเจอคลองน้ำนะครับ เดี๋ยวผมพาจะพาไปดูว่ามันสะอาดใสตามที่ ในอินเทอร์เน็ตเขาได้ลงไว้หรือเปล่านะครับคลองน้ำของญี่ปุ่นนะครับก็ น้ำใสมากเลยนะครับก็ที่มันใสอย่างนี้นะครับก็คือน้ำมันไหลจากข้างบนเขาลงมานะครับเนาะก็พื้นที่การเกษตรหรือว่าใครต้องการน้ำก็จะสามารถเปิดรับน้ำได้พออ่าโอเคแล้วเราก็สามารถปิดไปแล้วก็คนอื่นสามารถใช้ต่อได้เลยนะครับ เราเจอแมวนะครับ พอดีผมเป็นทาสแมวนะครับคิดถึงแมวที่บ้านก็เลยเดี๋ยวเราลองเข้าไปใกล้ดูว่ามันจะหนีผมหรือเปล่านะครับ มีปลอกคออยู่นะครับ มีเจ้าของนะอาจจะหนีเที่ยวนะครับ เจ้าลายเสือหนีเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเดินลงไปเรื่อยๆนะครับชมบรรยากาศของหมู่บ้านผมดูนะครับ นะก็สังเกตว่าทางเล็กๆใช่ไหมครับก็ เหมาะกับรถญี่ปุ่นนะครับเห็นไหมครับจะเห็นได้ว่าเป็นรถคันเล็กๆเล็กๆนะครับก็คือปรับ ให้เข้ากับสภาพ ของลักษณะภูมิประเทศนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ฝนตกปล่อยๆนะครับ เย็นมากเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมถึงถ่ายไปถ่ายมานะครับ หลงทางครับ ไม่ได้กลับบ้านซะนานเลยนะครับ ก็เลยจำทิศจำทางไม่ได้ เมื่อกี้เราควรไปตรงนี้นะครับแต่เมื่อกี้ผมไปทางนี้นั่นเองนะครับ ก็เลยหลงไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกปล่อยๆแล้วครับเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันดีกว่าครับ ก็เมื่อกี้นะครับ ถ้าใครสังเกตก็จะเห็นว่าเขาโค้งคำนับให้นะครับ ก็เป็นการทักทายของชาวญี่ปุ่นครับ เมื่อเจอกันนะครับ ว่าจะเป็นการโค้งเมื่อเวลาขับรถ หรือว่า อาจจะเป็นการทักทายนะครับ คนนิจิวะระหว่างวันนั่นเอง ตอนเมื่อกี้นะครับ ผมไปด้านบนนะครับ ตอนนี้เรามาด้านล่างกันนะครับ แต่ฝนก็เริ่มลงเม็ดเยอะแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการ แต่งบ้านสไตล์ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรากลับเข้าบ้านกันนะครับ ฝน ลงแรงแล้วนะครับ
発音だよช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงการฝึกออกเสียงคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นกันนะครับ ที่เราได้เจอกันวันนี้นะครับ เรามาดูคำแรกที่เราเจอกันบ้างนะครับคำว่าภูเขาครับ ภูเขา ภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่า ยามะ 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 สองครับ แอปเปิล แอปเปิลครับ ลิงโก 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 ข้อสามครับคำว่า อุจิ อุจิ อุจิบ้านนั่นเองครับ หรือเราใช้คำหนึ่งก็ได้นะครับเอะ เอะ เอะนะครับ ก็แปลว่าบ้านเหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีข้อแตกต่างก็คือคำว่าอุจิจะหมายถึง family หมายถึงตัวบุคคลนะครับ คำว่าเอะจะหมายถึง อาคารบ้านเรือนที่เป็นตัวบ้านนะครับ แต่ว่าในชีวิตประจำวันแล้ว สามารถใช้คำไหนก็ได้นะครับ ไม่ผิดเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อสี่ เคสกิ เคสกิ เคสกินะครับ จะเห็นไหมว่าตัวคิไม่มีตัวเต็งๆนะครับ ตัวสองขีดนะ แต่ว่าทำไมออกเสียงเป็นกอไก่นะครับ ก็เดี๋ยว เป็นคลิปหน้าผมจะมาอธิบายวิธีการออกเสียง ตามเสียงธรรมชาติของภาษาญี่ปุ่นนะครับ ว่าทำไมออกเสียงเป็นกอไก่ แต่ว่าคำว่าเคสกิเราออกเสียงเป็นกอไก่นะครับ ไม่ใช่เคชิคินะครับ ก็แปลว่าวิวทิวทัศน์นั่นเองครับ ข้อห้าครับ บัสเต บัสเต บัสเตนะครับบัส รถบัส เตก็คือป้ายนะครับ ป้ายอยู่รถประจำทางหรือป้ายรถเมล์นั่นเองครับ บัสเต หกครับ จิกัง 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 นะครับ จิกัง เนาะ ตัวชิเต็งๆเหมือนกันนะครับ จะไม่ได้ออกเสียงเป็นจอจาน ไม่ใช่เป็นจิกังนะครับ เสียงธรรมชาติของภาษาญี่ปุ่นเราจะออกเสียงเป็นตัวยอยักษ์ แต่ว่าภาษาอังกฤษมันจะเขียนเป็น เจ ไอ ใช่ไหมครับ แต่ว่าเมื่อคนญี่ปุ่นออกเสียงตามธรรมชาติของเขาแล้วเนี่ย เราจะออกเสียงเป็นยอยักษ์กันครับ เป็นจิกัง จิกัง นะครับ มันก็จะสามารถแยกได้เนาะตัวจิเลขห้าเต็งๆมันอันนี้เป็นจอจานได้ครับชัดเจนเลยแต่ว่าถ้าชี้เต็งๆ ถ้าเสียงตามภาษาญี่ปุ่นแล้ว ส่วนมากจะออกเสียงเป็นตัวยอยักษ์เป็นจิไม่ใช่เป็นจิ นะครับ เนาะแต่จะออกแบบไหนก็ได้แล้วแต่คนนะครับแต่หมายถึงเสียงธรรมชาติของภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ไหน ต่อไปข้อเจ็ดครับโคเอง โคเองโคเองนะครับสวนสาธารณะครับ ข้อแปดครับมิซึ มิซึ มิซึน้ำนะครับน้ำมิซึ เก้าครับคุริ คุริ คุริเก่ารัดครับ ให้ ข้อสิบครับ คาวะ คาวะ คาวะแม่น้ำนะครับแม่น้ำลำคลองก็ได้ครับได้หมดเลยสิบสองครับสเมไตสเมไตสเมไตนะครับเย็นเย็นนั่นที่นี่คือเกิดจากการที่เราไปสัมผัสนั่นเองครับก็คือเย็นสเมไตนะครับข้อสิบสามครับเนโกะ เนโกะ เนโกะอันนี้ง่ายๆเนาะแมวนั่นเองนะครับให้ ข้อสิบสี่ครับ ฮานะ ฮานะ ฮานะนะครับคำนี้ฮานะตัวนี้แปลว่าดอกไม้นะครับ ก็จะอาจจะมีสับสนบ้างฮานะที่แปลว่าจมูกแปลว่าดอกไม้ก็ได้ใช่ไหมครับ ข้อสิบห้าครับอาเมะ อาเมะ อาเมะฝนนะครับข้อนี้มันจะมีตัวหนึ่งที่ออกเสียงคล้ายๆกันคำว่าอาเมะ อาเมะ อาเมะแปลว่าลูกอมครับลูกอมแต่ว่าถ้ามันเป็นอาเมะ อาเมะ ก็คือมันจะแปลว่าฝน อาเมะลูกอมอาเมะ ฝน อันนี้ก็ระวังจะออกเสียงผิดนะครับ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ผมได้พาทัวร์หมู่บ้านที่ผมอาศัยอยู่ตั้งแต่เด็กกลับมาในรอบสิบเอ็ดปีเลยนะครับก็มันอาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับแต่ก็ยังคงกลิ่นไอเดิมๆตอนเด็กที่เราเคยอาศัยที่เราอาจเดินทางเส้นเดิมๆไปโรงเรียนครับก็ยังคงกลิ่นไอนั้นอยู่นะก็ท้ายคำศัพท์ ที่ผมได้อ่าพาเพื่อนๆได้ออกเสียงคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นกันนะครับก็อย่าลืมหมั่นฝึกฝนนะครับเราก็จะเก่งได้เหมือนชาวญี่ปุ่นเลยก็ยังไงก็คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับยังไง อี พี หน้าคลิปหน้าจะมีอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับจ้ะมาตาเนี่ยบ๊ายบาย。